วันนี้แม่เมย์จะพาทุกคนเนี่ยมาชมวัดถ้ำเขาวงที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ก่อนที่เราจะเข้าไปชมวัดถ้ำเขาวงกันนะคะ เราก็มาชมบรรยากาศรอบๆก่อนถึงวัดก่อนค่ะ วันนี้แม่เมย์ก็แว้นมอเตอร์ไซค์มากับน้องแตงเพื่อนของน้องคลีโอนะคะ
ค่ะ
น้องแตงเนี่ยก็เป็นมัคคุเทศก์น้อยประจำถิ่นที่นี่นะคะ
ค่ะ
ส่วนมากเนี่ยน้องก็จะไปประจำอยู่ที่ถ้ำภูหวายค่ะ
ค่ะ
ส่วนน้องคลีโอที่ไม่มาด้วยเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เริ่มโตขึ้นก็ไม่อยากตามแม่ไปไหนแล้วค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นถนนก่อนถึงวัดถ้ำเขาวงนะคะวัดถ้ำเขาวงอยู่ตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
ค่ะ ค่ะ
ห่างจากบ้านแม่เมย์ก็ประมาณ 3-4 กิโลค่ะ ทางนี้อากาศก็เริ่มเย็นๆแล้วนะคะ
ค่ะ
อากาศดีมากๆเลยค่ะ ใครที่อยากรับบรรยากาศดีๆ
ค่ะ
แล้วก็มาเติมพลังเนี่ยขอเชิญเลยนะคะ ที่อำเภอบ้านไร่เนี่ยมีที่พักหลากหลายสไตล์ให้เราได้เลือกพักด้วยค่ะ
ค่ะ
เดินทางมาถึงปากทางเข้าวัดถ้ำเขาวง
ค่ะ
ฝั่งทางเข้าเนี่ยเป็นวันเวเดินรถทางเดียวนะคะส่วนทางออกเนี่ยจะมีทางให้ออกอีกทางนึงค่ะที่ทางเข้าเป็นวันเวเพราะว่าข้างบนเนี่ยเป็นภูเขานิดหน่อยค่ะฉะนั้นแล้วถ้าใครกลับออกมาทางด้านนี้ก็จะอันตรายนะคะขี่รถเข้ามาทางนี้ก็ขอแวะลำธารสักแป๊บค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะว่าลำธารเนี่ยน้ำใสมากๆค่ะลำธารตรงนี้ก็จะมีชาวบ้านเนี่ยมาเล่นน้ำตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เด็กๆก็สนุกมากเลยค่ะ ดูน้ำสิคะน้ำใสมากอุ๊ยเถียงนาน้อยติดชายเขาเป็นอะไรที่ชิลมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
เนี่ยเป็นบนเขามองลงไปก็จะเป็นสวนกล้วยสวยมากๆเลยค่ะพื้นที่ป่าพื้นที่สีเขียวเป็นอะไรที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะลงเขามาแล้วนี่ก็ใกล้จะถึงวัดแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ฝั่งตรงนี้คือสร้างโบสถ์ใช่ไหมคะ
จะเป็นสร้างโบสถ์แล้วก็ กระเบื้องปูทางเดินรอบโบสถ์
อ๋อโอเค
จะมีหล่อพระประธานด้วย
ไหนๆก็พาทุกคนมาเที่ยวแล้วก็ขอร่วมหล่อพระประธานกับเขาสักหน่อยค่ะทำบุญวันเกิดย้อนหลังจะได้เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองบ้างค่ะ เสร็จแล้วมาดูพระนอนองค์ใหญ่กันดีกว่าค่ะ พระนอนองค์ใหญ่มีขนาดความยาว 21 เมตร ใครที่แวะมาเที่ยววัดถ้ำเขาวงก็อย่าลืมมาปิดทององค์พระนอนด้วยนะคะ บริเวณองค์พระนอนเนี่ยเขาก็ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ค่ะ ขออนุโมทนาสาธุขอให้ทุกคนได้รับบุญไปพร้อมๆกันนะคะไหว้พระนอนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ไปดูศาลาเรือนไทยกันเลยดีกว่า จุดเด่นจุดถ่ายรูปที่นี่ก็คือศาลาเรือนไทยหลังนี้แหละค่ะ ใครที่เข้ามาวัดถ้ำเขาวงเนี่ยก็อย่าลืมมาถ่ายรูปที่ศาลาเรือนไทยกันด้วยนะคะ ไปเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า ว่าข้างบนเนี่ยจะมีอะไรบ้างค่ะศาลาเรือนไทยหลังนี้ค่อนข้างที่จะเก่าแก่มากเลยค่ะแม่เมย์ไม่แน่ใจว่ามีอายุทั้งหมดกี่ปีนะคะ เข้ามาแล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศชั้น2บ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกของแม่เมย์นะคะ ที่แม่เมย์ได้ขึ้นมาข้างบนเรือนไทยนี้ค่ะ ตรงชั้น2ตรงนี้ก็จะมีองค์พระแล้วก็รอยพระพุทธบาทนะคะ ดูชั้นที่2เสร็จแล้วป่ะเราขึ้นไปดูชั้นบนกันดีกว่าว่าข้างบนเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ เส้นทางตรงนี้เป็นเส้นทางระหว่างเรือนทรงไทยกับถ้ำเขาวงนะคะ ถ้าเดินเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยก็จะเป็นศาลาทรงไทยชั้นบนสุดค่ะ ส่วนขวามือเนี่ยก็จะเป็นทางที่จะไปเข้าถ้ำนะคะ ทางเข้าถ้ำข้างบนเนี้ยบรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน ใครที่ไม่ได้มาถึงข้างบนเนี้ยบอกเลยว่าพลาดสุดๆเลยค่ะ หินด้านบนเนี้ยเป็นธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะ ก่อนที่เราจะแวะไปดูฝั่งถ้ำเนี่ย เรามาดูฝั่งศาลาเรือนไทยกันก่อนนะคะ ข้างบนศาลาเนี่ยก็จะมีองค์พระประธานตั้งอยู่ค่ะ ด้านบนศาลาเนี่ยพอเรามองลงไปด้านล่างเนี่ยวิวก็สวยสุดๆเลยนะคะ ชมวิวบนศาลากันเสร็จแล้วก็แวะมาทางถ้ำบ้างดีกว่าค่ะ มาทางนี้แม่เมย์อาจจะไม่ได้พาไปเข้าถ้ำเด้อ ขอพาทุกคนชมรอบๆนอกก็พอนะคะ เนื่องจากแม่เมย์เนี่ยมีเวลาจำกัดเพราะว่าไม่อยากทิ้ง daddy ไว้นานค่ะ เพราะ daddy เนี่ยเวลาอยู่บ้านก็จะหิวข้าวนู่นนี่นั่นนะคะแม่เมย์ก็จะจำกัดเวลาในการออกข้างนอกบ้านค่ะ ด้านบนเนี้ยแม่เมย์คงพาชมความสวยงามได้เพียงเท่านี้นะคะ เดินมาแค่เนี้ยค่อยก็หอบแหกเรียบร้อยแล้วนะคะไปเราไปหาอะไรกินด้านล่างกันดีกว่าค่ะ ด้านล่างเนี้ยก็จะเป็นตลาดของกินของฝากของชาวบ้าน เขาจะมาตั้งร้านขายกันเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ ของกินที่นี่ก็จะมีพวกข้าวหลามมีลูกชิ้น มีกาแฟ มีน้ำ มีผลไม้ตามฤดูนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีร้านมินิมาร์ทบริการด้วยค่ะ ใครที่มาไหว้พระก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนร้านค้ากันด้วยนะคะ เดินรอบวัดกันเสร็จแล้วเนี่ยก็เริ่มเหนื่อยกันแล้วนะคะ แม่เมย์กับน้องแตงเนี่ยก็ขอมานั่งพักกินน้ำเย็นๆกันก่อนค่ะ พวกเราเนี่ยก็ได้ผลหมากรากไม้มาเต็มมือกันเลยค่ะ ขอเติมพลังกันเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านไปดูแล daddy แล้วนะคะ ใครที่มีโอกาสได้แวะมาอุทัยธานีก็อย่าลืมแวะมาบ้านไร่ มาเที่ยววัดถ้ำเขาวงกันด้วยนะคะ